ครับชุดนี้ที่เห็นอยู่ข้างหลังผมนะครับก็มีอีกประมาณสิบสามหน่อ สิบสามหน่อใหญ่นะครับเดี๋ยววันนี้จะออกไปสักสองหน่อนะครับสองหน่อใหญ่นะครับ ชุดอายุสองปีครึ่งสามปีหมดแล้วนะครับที่ผมต่อพันธุ์ผมนะ อันนี้พันธุ์คาราลูกเหลืองกินกรอบนะครับ ใครสนใจนะครับ เมื่อผมลงคอนเทนต์แล้วต้องสนใจต้นไหนคือครับระบุมาเลยครับหรือ จะมาดูที่ที่ผมชำเอาไว้นะครับอีกไม่เกินสัก สองสาม อาทิตย์เนี่ยนะครับก็จะมีขึ้น ประมาณสัก น่าจะสามสิบต้นได้นะครับก็ทำตามกำลังครับทำตามกำลังสามสิบต้นน่าจะได้นะครับก็ทำไปเรื่อยๆอาทิตย์หนึ่งห้าต้นหกต้น ก็ว่ากันไปนะครับใครสนใจนะครับบังเกษมสี่เกิดศูนย์ เก้า หก แปด สาม เก้า ห้า ห้า สาม เจ็ดนะครับวันนี้ลงมือเองเลยครับ ทำงานตั้งแต่เช้านะครับวันนี้ได้ไปเก้าต้นนะครับแพนไปครับกล้องแพนไปครับกล้องแพนไปอันนี้ได้เก้า เก้าต้นเพื่อจะไปทำนะครับเดี๋ยวผมก็จะลงเบอร์ไว้เป็น พี อาร์ ลงเบอร์ ครับวันนี้ก็มาถึงแล้วนะครับ เอาออกจากสวนมานะครับเพื่อเอามาชำ ครับก็ชำเรื่อยๆไปสักห้าสิบต้นนะครับใครที่สนใจต้นไหนมาจองกันได้เลยนะครับ เราออกกันมาสดๆจากไร่เลยนะครับ นี่มาจากไร่เลยนะครับ ขึ้นมาเพื่อมาทำความ สาวความสวย ใครสนใจต้น ไหนก็ชี้ได้เลยนะครับผมพันเนื้อเยื่อพันคาราสทั้งหมดเลยนะครับ ครับใครก็ติดตามก็ดูใน YouTube นะครับที่ผมลง YouTube ไว้นะครับที่ผมตอนไว้ระดับแปดเดือนทั้งนั้นเลยนะครับนี่ชุดแปดเดือนรากนี่ไม่ต้องพูดกัน นะครับ ก็ฝากกันไว้ด้วยนะครับ พี่น้องชาว อินทผลัม นะครับผม search เข้าไปใน YouTube นะครับบังเกษมสี่เกอร์ นะครับหรือบังเกษมอินทผลัมจะเห็นหมดเลยนะครับผมก็ฝากกันไว้ด้วยนะครับ